โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ อยู่กับผม JO SPATA ชื่อเคยนะท่านผู้ชมนะ ไปล่องเรือนะครับผม ดูว่าจะสนุกและจะ เสียวขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม นะฮะวันนี้เราไปเยี่ยมชาวบ้านที่หมู่บ้านแม่เหว่ยทะนะครับผม โอเคตอนนี้คือเรา จะกำลังขึ้นเรือนะท่านผู้ชมนะฮะ ดูว่าเราจะสนุกหรือจะเสียวขนาดไหนนะครับ นี่นะครับผมเราไป3คนนะครับนี่คุณพ่อนะครับผม อันนี้ซีเตอร์นะครับ ไปตอนนี้เราจะขึ้นเรือนะครับ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งเพื่อบ้านนะท่านผู้ชมนะเป็นฝั่งพม่านะครับผม ดูนะครับว่า สภาพบรรยากาศสวยงามนะครับผม ฝั่งนู้นรู้สึกว่า เจดีเจเยอะพิเศษนะท่านผู้ชม นะฮะตรงนี้เรากำลังจะขึ้นเรือจะไปแม่เหว่ยทะนะครับ ครับดูเนาะ ดูน้ำท่านผู้ชมนะฮะ นี่นะครับเราวันนี้เรานั่งเรือเล็กนะผู้ชมนะ ตอนนี้ เรากำลังออกเรือนะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปหมู่บ้านแม่เหว่ยทะนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะฮะ ดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศทางฝั่งนู้นนะผู้ชมนะ นี่นะครับผมดูข้างหน้านะครับ อันนี้เป็นสถานี ตำรวจภูธรแม่เมยนะท่านผู้ชมนี่เป็นฝั่งไทยนะครับ อันนี้เป็นวิถีชาวบ้านหาปลาท่านผู้ชมนะอันนี้คือตกปลานะครับผม โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือแม่เหว่ยทะนะครับผม นี่นะครับ นะเรือกำลังจอดนะครับผม โอเคตรงนี้เราจะเตรียมตัวนะฮะถึงแล้วนะครับผม เราจะได้เหรอ ฮะ เราไปดูนะครับว่า เขาบรรทุกอะไรกันนะครับผม เหรอ มาละ
นี่ตัวเล็กพิมพ์เนาะ
ฮะ
นี่ตัวเล็กพิมพ์เนาะ
มาคลิปมือ
มันมาได้เบียร์ครับ
ไปตายเลย โอเคท่านผู้ชมเรามาดูกันนะครับว่าเนี่ยครับผมตอนนี้เขา แต่ก่อนนะฮะแต่ก่อนเขา เอาข้าวสารคือ เราใช้แรงนะผู้ชมนะเราแบกนะฮะแต่ตอนนี้เราใช้มอเตอร์ไซค์นะท่านผู้ชมดูนะครับผมนี่ฮะสองกระสอบนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับผม อยู่มงพ่อ ระ แล้วคนนั้นที่คอเนาะ ถ้าป้าไปเวลาแม่ให้ได้เนาะ ฮะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะฮะเราจะเข้าไปในหมู่บ้านนะผู้ชมนะครับผม แต่เราต้องเดินด้วยเท้านะผู้ชมนะ ประมาณ1 กิโลเมตรนะผู้ชม เราต้องใช้เวลาประมาณ20 นาทีนะผู้ชมนะ20 หรือ 25 นาทีนะครับท่านผู้ชม โอเค คือเราไปกันนะครับ เราจะใช้ระยะเวลา ไม่นานนะผู้ชมนะฮะแต่ว่าเราต้องเดินไปนะครับผม ชม ดูเด็กๆมารอรับของนะครับผม นี่ ป้าป้ามอ ป้าป้าเรียบร้อย ฮะ ป้าป้ามอ เขาขอละ เขาขอเคลียร์เขาขอโมโมเนี่ย อ๋อ เด็กๆเขามารอแม่กันนะครับผมพอดีแม่เขาไปซื้อของที่แม่ตะวอนะครับผมเนี่ยฮะ เขามารอรับแล้วเขามารอของท่านผู้ชมนะ เพื่อเขาจะเอาของกลับไปที่บ้านนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเราไปต่อนะครับ ตอนนี้ ร้อนนะผู้ชม ร้อนมากเลยผู้ชมตอนนี้นะครับผม นี่เราต้อง เดินฮะ ท่านผู้ชมนะฮะ ดูนี่นะครับผม ตอนนี้ไม่ต้องใช้แรงนะผู้ชมใช้มอเตอร์ไซค์นะครับผม นี่ท่านผู้ชมดู บรรยากาศทุ่งนาท่านผู้ชม นี่นะครับผม บรรยากาศสวยงามนะครับ ตอนนี้เขากำลังเตรียมที่นะฮะ พร้อมที่จะเพาะปลูก พืชผักนะผู้ชมนี่ฮะ อันนี้เขาจะปลูกข้าวนะครับผม ฮะ โอ้
ร้อน
เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะทุ่งนานะครับท่านผู้ชมนะฮะ นะตอนนี้มีแต่กระบือนะฮะหรือว่าควายนะท่านผู้ชมนะฮะ นะประมาณ100ตัวนะครับท่านผู้ชมนะเยอะนะครับผม นี่นะครับ นี่ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ท่านผู้ชม ถึงจะร้อนท่านผู้ชมแต่ว่าลมเย็นสบายนะฮะท่านผู้ชมนะ ลมมานะฮะเย็นสบายนะท่านผู้ชม แต่ร้อนนะครับ แต่โอเค ดีท่านผู้ชม ผู้ชมดูนะครับผมเขาปลูก ต้นหมากนะผู้ชมนะปลูกไว้เยอะนะผู้ชม ดูนะสวยงาม ดูนะบรรยากาศนี่คือร่มเย็นนะผู้ชมนะ ตรงนี้คือ ร่มเย็นนะผู้ชมนะเมื่อเหมือนที่เราเดินทุ่งนานะครับผม คือที่เราเดินทุ่งนานี่คือร้อนนะครับผมแต่ที่นี่ เย็นสบายท่านผู้ชม ดูนะฮะ ดูต้นหมากท่านผู้ชมนะฮะเยอะนะครับผม ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มาแล้วคันหนึ่งท่านผู้ชมดูว่า ใครนะครับผม เร็วละ
แล้วเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวตอบเบื่อ
ตอนแรก
ตอบละ
ตอนเจียวแรก
เดี๋ยวคิดกี่ละ
นี่ก็เดี๋ยวพอดีเลยเนี่ย
เอาโอ้เลยบือใส่ที่เดี๋ยวดูมั้ยแต่บือตาละ
เนี่ยบ้านของผมเลย
นี่อย่ามีละเคลียร์นะโคดีวะนั่นไปดีวะ เดี๋ยวนะ ผู้ชม ดูถนนนะฮะ ไม่เหมือนในกรุงท่านผู้ชมนะฮะ อาจจะไม่เหมือนในกรุงแต่ว่า เราเดินถนนแบบนี้คือข้างๆสองข้างทางนะฮะ มีแต่ต้นไม้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะ มีแต่ธรรมชาตินะผู้ชมเนี่ยฮะ เย็นสบายนะผู้ชมนะ ดูแล้วแบบสบายใจนะผู้ชม ไม่มีตึกสูงๆนะฮะ ไม่มีเสียรถนะฮะไม่มีควันรถนะฮะ เนี่ยฮะอากาศเย็นสบายสบายท่านผู้ชม ดูนะครับผมเนี่ย นู่นเป็นทุ่งนานะฮะ ทุ่งนานะครับผม
啊，不是好好们呢。
แล้วก็ ตอนนี้เรา จะข้ามสะพานท่านผู้ชมนะเป็นสะพานของ ข้ามสะพานของ ทั้งคนทั้งรถมอเตอร์ไซค์นะผู้ชม นี่นะฮะ ดูแม่น้ำนะฮะ แม่น้ำนี่ชื่อแม่น้ำแม่เหวยนะผู้ชมนะฮะ แม่น้ำแม่เหวยโกลนะครับผม ดูนะครับ ตอนนี้คือใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วนะผู้ชมนะ ไปเราไปดูกัน ตอนนี้คือเรา เข้าใกล้หมู่บ้านแล้วนะครับ ท่านผู้ชมร้อนมากเลยผู้ชม ร้อนจริงๆ เจอหมูป่า2ตัวนะครับนี่นะฮะ อันนี้คือหมูบ้านท่านผู้ชมนะไม่ใช่หมูป่านะครับผม หมูที่เขาเลี้ยงไว้นะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้ว เหรอ แค่จ๋า ท่านกลัว ฮะ ดูบรรยากาศหมู่บ้านท่านผู้ชม เหรอ ตะกัว ฮะ ปอตะกัวไรเนาะ เลยถ้าจุบเราตะกัวระ มันก็ได้จั่ว โอ้ ตอนนี้เราจะไป บ้านของคุณครูนะท่านผู้ชมนะ มัวกันเลย มัวกันเลย ฮะ นักกินเลยเหรอ ไม่เอา มาละ เลิกไป โอ้ร้อนนะพ่อ น้องตะกั่ว ฮะ มาด้วย ตะกั่วยะ
You can pagai
ฮะ
ya katun.
ตะกั่ว
Tako ba.
ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่อง JO SPATA ด้วยนะครับผมและกดติดตามนะฮะ โอเคครับและเป็นกำลังใจให้กับ JO SPATA ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม